แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋า
ครับกลับมาสู่ช่วงนี้นะครับผมต้องขอบอกว่าเป็นช่วงที่เราจะคุยกับอีกเพลงอีก3เพลงแล้วก็อีก1เพลงช้าทั้งหมดเป็น4เพลงนะครับผมแต่3เพลงที่เราพูดถึงเนี่ยน้องโหนฮะ <coughs> เป็นเพลงที่พี่หญิงลีเป็นคนแต่งเองครับผมโอ้
โอ้โห
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมกับเพลงแรกนะหยอกแล้ว bye bye มันคืออะไรครับพี่หยอกแล้ว bye bye
ความหมายก็คือว่ามาจีบแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
จีบแล้วก็ไป
น่า
คือไม่อยากให้มาท้าทายมาจีบแล้วไป
ภาษาอีสานว่าไงฮะ เหมือนมาจีบแล้วก็ไป
ใช่แต่มาจีบแล้วก็ไป
อ๋อ
จบไหมจบไหม
จบครับมาจีบแล้วก็ไป
<laughs> จบไหม
เข้าใจฮะเข้าใจ
จบนะ ง่ายๆนะ
จ้ะ
<laughs> ถามทำไม
เพลงนี้ ความหมายเป็นยังไงบ้างครับพี่
ความหมายก็คือว่า ตัวของฉันน่ะ คือเปรียบเทียบกับ คุณจะกินอะไรก็ได้คุณเหมือนเปรียบเทียบว่ามาจีบแล้วก็ไปมาทำให้เจ็บช้ำน้ำใจมาทำให้
อืม
อยากเป็นแฟนแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
เหมือนมาหยอกมา
มาหยอก
ยังไม่ยอม
หยอดไว้แล้วก็ไป
แล้ว
นะฮะ
ต้องฟังนะหญิงลีก็แบบว่าอธิบายกลับไปกลับมานะคะเพราะว่าเนื้อเพลงมันเยอะใช่ไหมคะ
ได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันแน่นอน
แต่ว่าเป็นเมโลดี้ที่ค่อนข้างฟังแล้วเพลินๆ
เซิร์งไหม
เพลิน
เซิ้งๆนิดหน่อยเป็น
มีเดียมมีเดียมหน่อย
ฮิปฮอปอีสาน
โอ้โห
ฮิปฮอปอีสาน
medium คืออะไรอ่ะ
medium คืออะไร
มีเดียมคือว่าทานข้าวเช้า
ก็โดดถีบให้เลยไม่คนละเรื่องเลย medium เลยเหรอ
ฉันจะเชื่อเธอนะถ้าเธอ
medium คือความ
โกหกฉันก็เชื่อเธอนะ
อ๋อ
งั้นเราไปฟังดีกว่าครับหยอกแล้ว
จ้า
bye bye
ถ้าไม่ชอบถ้าไม่จีบก็อย่ามาทักถ้าไม่รักถ้าไม่ห่วงอย่ามาลวงหลอกอย่ามาจีบเล่นๆให้ช้ำชอกมาแกล้งยิกแกล้งหยอกแล้วก็ bye bye ถ้ารักฉันชอบฉันคอยมันเอาอกเอาใจเอาใจใส่ให้มันแชทแชทแชทคุยกันไว้แชทเฟซแชทไลน์แชทได้ทั้งวัน อย่ากินตับกินลาบหรือกินก้อยจะกินกล้วยกินอ้อยหรือจะกินฉันให้กินตับตับตับได้แค่นั้นอย่างอื่นของฉันห้ามกินนะ จะกินน้ำกินนมให้กินได้หรือกินหอยตัวใหญ่กุ้งปูปลากินส้มตำไทยตำปลาร้าแถมกินพิซซ่าแต่อย่ากินฉันเด้อ อย่ามาหลอกให้อยากแล้วจากไปหลอกให้อยากชิดไกลอยากเป็นแฟนเธออย่ามาหลอกให้รักจนนอนเพ้อให้คิดถึงคอยเกิดแล้วก็ bye bye โอ้โห โอ้ โอ้ละนอ
โอ้ หยอกแล้ว bye bye
บ๊ายบายถูกต้องนะครับผม
เป็นเพลงดีๆในชุดที่2
มีโอด้วยนะมีกลิ่นอายของอีสานเต็
ครับเมื่อกี้ อืม
มีโอด้วย
อืม ครับผมเมื่อกี้เป็น
โอ
มเพลงเลย
พี่หญิงที่บอกว่าโอ้
พ่อผมนะ
ไอโอ
ครับผมพ่อเขา อ้าว
นั่นเพื่อนแกแหละ
อ้าวดูไอ้งามไส้นี่เขา ไม่เป็นไร
เมื่อกี้นะฮะต้องขอบอกว่าเป็นเพลงที่หญิงลีเขาบอกว่าเป็นฮิปฮอปอีสานนี่เมื่อกี้เป็นแบบเพลงแบบ
อ้าว อะไรนะพี่เรียกว่ากินส้มตำ
เล็บเล็ก
กินอะไรก็ได้จะกินน้ำกินนมให้กินได้ไม่ต้องสมดีกว่าแล้วกินหอยตัวใหญ่กุ้งปูปลากินส้มตำไทยตำปลาดาแถมกินพิซซ่าแต่อย่ากินฉันเด้
ก็ได้ ตึกตะ นี
อย่ากินฉันเด้
อ
่
ให้กินหมดเลยยกเว้นฉัน
อนะฮะ
นี่
นั่นเองนะฮะเมื่อกี้ผ่านไป
ก็แบบว่าเพราะว่ากลัวกินแล้วหายไป
กินแล้วห้ามกิน
ห้ามกิน
ต้องอยู่ด้วยถ้ากินแล้วต้องอยู่ด้วยนะ
อยากให้ฟังเต็มเพลงนะคะเพราะว่าเนื้อหาของเพลงนี้มันค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างขำๆน่ารัก
ใช่ น่ารักนะผมฟังแล้วดูสนุก
ใช่ไหมมีกินตับกินลาบกินก้อยด้วยนะ
มีครบเลยนี่ชอบกินตับครับ
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
กินทุกวันเลยตับ
ตับหวาน
ครับผม
พวกส้มตำไทยอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ประมาณนั้น
นะคะ
ครับดี
นี่ก็พูดไปเรื่อย
มีพินมีแคนมีโอละนอแล้วก็โยกได้เพลงนี้โยก
อ่า
โอ้แล้วเนาะเขาเรียกว่า
ได้
ภาษาอีสานวัฒนธรรม
เป็นวัฒนธรรมของหมอลำซิ่ง
ใช่เป็นพยา
นะ จ้ะประมาณนั้นแหละพยาคำสร้อยคำ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ขึ้นมาอย่างมั่นใจมากเลย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
รู้สึกว่าทำอะไรก็จะแต่ว่าเขาให้การสนับสนุนและส่งเสริมเสมอมานะให้ความร่วมมือเสมอนะ
อ่า
บ้า
เมื่อกี้จะเล่าให้ฟังว่าถ้าหมอลำซิ่งเนี่ยเขาไม่ใช่เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเป็นอะไรนะ
พยาไงฮะ
<laughs> ผู้ไทย
ภูไทยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
เออ
เฮ้ยอย่า
อ่ะ
แล้วหมอลำ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
ซิ่ง
อย่าใช่หมอลำซิ่งก็จะ
นี่ นี่
เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้ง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 
เด้อตาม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 
เออ
โอ้ยสุดๆ
น่านี่แหละนะฮะอันนี้ก็เป็นเพลง <laughs> หยอกแล้วบ๊ายบายนะครับผม
ครับ
จ้าจ้า
มาต่ออีกหนึ่งเพลงดีกว่าครับเพลงรักนะจุ๊บจุ๊บคือพี่หญิงลีแต่งยังไงครับผมเพลงนี้รักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ คือเพลงนี้ต้องบอกว่าตามกระแสโซเชียลนะคะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปดู
ครับผม
Facebook เราก็จะเห็นเขาคุยกันจุ๊บจุ๊บนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยน่ารักจังเลยคำนี้น่า
อ่า ฟุ้งฟิ้ง
ครับ
รักจังเลยถึงมันจะผ่านมาประมาณปี2ปีแล้วก็ตามเนื้อเพลงนี้นะคะเขาเขียนไว้สักพักแล้วแหละทีนี้มันยังเป็นคำที่เหมือนอยู่กับเราได้ตลอดไป
ครับผม
รักนั้นจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ยบอกเพื่อนก็ได้บอกน้องๆหนูๆบอกแฟนบอกชู้สาวบอกอะไรก็ได้
ใช่
มีชู้สาวด้วย
บอกอะไรก็ได้
แต่จริงเพลงนี้ชื่อเพลงนี้
ก็มันเป็นคำ
ผมทราบมา
อ๋อ
ว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
ว่ายาวกว่านี้นะ
ไหน
รักนะจุ๊บจุ๊บนะฟุ้งฟิ้งแอะแอะแต่ว่า
ครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
แอะแอะมันยาวไป เรียกเป็นรักนะจุ๊บจุ๊บพอ
เออนี่เราช่วยพี่หญิงลีแต่งเพลงขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
รู้เยอะ
รักนะจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บแอะแอะอย่างนี้เหรอ
ช่วย แอะแอะครับพี่ เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้ผมจะคิวไม่ได้แล้ว
ทำไมครับ
ผมจะไปถ่ายชุดที่3พี่หญิงลีเขา
เพลงนี้เลยป่ะรักนะจุ๊บจุ๊บแอะแอะ
ต้องมีสักเพลงหนึ่งอ่ะ
มันจะมีสักเพลงหนึ่งนะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันหน่อยครับรักนะจุ๊บจุ๊บครับ
พูดไปแล้ว
กี่คืนหรือกี่วันเราก็ทะเลาะกันแล้วดีกันทั้งปี ต่างคนก็แข่งกันปากดีประชดทุกทีงอนกันจนเมื่อ เป็นแฟนแล้วก็ผูกพันเหมือนดังลิ้นกับฟันกระทบกันอยู่เรื่อยคิด มากไปหัวใจมันเหนื่อยถึงโกรธกันเรื่อยแต่ก็ยังรักเธอ เจ็บแต่ไม่เคยจำเธอยังชอบทำให้ช้ำเสมอ โกรธกันก็มาง้อนะเหรอฉันต้องยอมเธอดีกันทุกที ตอนนี้ละเธองอนอะไร จะง้อแบบไหนถึงจะยอมคืนดี ตอบมาให้ชื่นใจหน่อยสิถ้าตอบดีๆฉันจะให้จูบจุบจุบ อ้าวรักหรือว่าไม่รักถ้าตอบว่ารักฉันจะให้จูบจุบจุบ คิดถึงหรือไม่คิดถึงถ้าตอบคิดถึงจะจูบให้ซึ้งจุบจุบ อยากจองทั้งสี่ห้องใจ ไม่อยากให้ใครเข้าไปหอมไปจูบขอความหรือว่าโทรหา Facebook ยังว่า รักนะจุบจุบ
นี่ต่อตรงนี้เลยนี่ไง
นะฮะรักนะจุ๊บจุ๊บนะฮะอย่างนี้เป็นเพลงที่น่ารักทีเดียวนะฮะอย่างที่พี่หญิงที่บอกว่าเป็นคนทะเลาะกันเป็นลิ้นกับฟันต้องมีกระทบกันบ้างนะฮะก็
นะ ใช่ ถูกต้อง
แต่เวลาง้อกันก็แบบว่ารักนะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บก็หาย
อย่างเงี้ย
อืม
ง้อกันได้
เพลงน่ารักนะคะ
ยิ่งสมัยนี้กับโซเชียลไลน์
ถูกต้องใช่
อะไร WhatsApp
เป็นเพลง
ใช่ครับผม
ค่อนข้างคลายเครียดเนาะ
MMS ใช่
อืม
เพราะว่าเราก็ สื่อถึงกันได้ ทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE อย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็เหมือนแบบ
อืม ใช่ MSN ผมเล่นอยู่เลยนะ
MSN
ไฮไฟอะไรพวกนี้ไปเล่นข้างนอกไป
ไม่ฟัง
โอ้มาแต่ละอัน
พี่รู้จักไหม
รู้แต่พี่ไม่ได้เล่น
เออ
อ๋อ ก็นี่ไง เพราะเป็นคนโซเชียล
อืม
ก็เลยแบบว่าหาคำผมไม่น่าเชื่อนะหาคำพวกนี้มาแต่งเป็นเพลงได้
ครับผมแตร่ง
อย่าขำสิอย่าขำ
<laughs> แตร่งด้วยนะฮะ
ถ้าไม่ทักก็ไม่เกิดอะไรขึ้นละ
เออนะฮะอ่ะเมื่อกี้ก็ผ่านไปนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บมาแต่ต่ออีกหนึ่งเพลงต้องขอเพลงนี้นี่พี่หญิงลีมีแรปด้วยนะครับผมกับเพลงน้อยใจเพราะ
อุ้ย
I love you
เอ้ยเพลงสนุก
เอ อเป็นไงบ้างครับพี่หญิงลีเพลงนี้
แรป
เป็น
จ๋า
เพลงแรป
ยังไงฮะ
เพลงนี้นะคะคือจังหวะขึ้นมาเนี่ยคือเต้นเลยโจ๊ะโจ๊ะเลยในผับหรือในอะไรหญิงมั่นใจมากว่าในผับต้องชอบ
อืม
มั่นใจ
เพราะว่าหญิงชอบนะ
อืม
นี่
เพลงเมื่อไหร่จะทำกับฉันบ้างและเพลงน้อยใจเพราะ
ครับ
I love you เนี่ยหญิงมั่นใจว่าในผับจะชอบนะคะ
อืม
อืม
นะซึ่งเพลงนี้ความหมายก็คือว่า เรารักคุณแต่คุณรักใครเรารู้สึกน้อยใจกลัวคุณไปรักใครโดยที่คุณไม่รักเราอย่างเงี้ย
อื ม
อ๋อ
เข้าใจไหมเราอะ
เข้าใจไหมเรา
ไปเหมือนกับว่าอีกทีได้ไหมฮะ ก็เหมือนกับว่าบอกรักเขาแต่น้อยใจ
ครับผม
ใช
อ่ย่าไปบอกใครนะบอกเราได้
อืม
คือกลัวเขาไม่รักเราก็เลยน้อยใจเขา
คนเดียว อ่า
อืม
นะคะซึ่งเพลงนี้นะคะแบบว่ามีคำภาษาอังกฤษด้วยก็คือคำว่า
ว่า
I love you
อื
นี
ม
เยอะไหม
่ เยอะเลยครับ
<laughs> หนึ่งคำ
ครับเตรียม
อืม
I love you
เขียนเต็มจอเลย I love you
ใช่นะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับกับเพลง
จ้ะ
ครับ
นี้ครับผมน้อยใจเพราะ I love you ครับ
ใครๆก็ชอบเธอใครๆก็รักเธอแต่เธอน่ะเหรอไม่รู้ว่าเธอน่ะรักใครดูเราก็รักกันโทรคุยแทบทุกวันแต่ปากเธอนั้นบอกรักใครกันฉันน่ะสงสัยจังอารมณ์เธอดีดี เอาใจก็ดีดีใครเจอแบบนี้ต้องรักแล้วสิใครเจอต้องระวังฉันเองก็รักเธอ จะเล่าให้เธอฟังน้อยใจทุกครั้งเพราะรักเธอจังกลัวเธอไปนอกใจ โอ้ยอยากรู้อยากรู้ว่าเธอรักใครข่าวลือว่าเธอเป็นคนหลายใจ แค่รู้ก็ปีดปีดเกือบตายก็คนมันขี้น้อยใจก็เพราะว่า I love you I love you อยากให้ you love I แต่ว่า you love ใครฉันก็น้อยน้อยใจเพราะว่า I love you แค่ you miss you โอ้โห love you เลยน้อยใจ ให้รู้ love you เลยน้อยใจ
แดนแดนเลยนะเนี่ย
อ๋อนี่นะฮะ
แดนแดนเลยอ่ะ
มีท่อนแรปนะครับผมเป็นไงครับพี่หญิงลีเหนื่อยไหมครับผมหมดลมเลยไหมครับตอนแรปเนี่ย
จ๊ะ โอ้ไม่เหนื่อยค่ะ
อืม
ชอบนะคะแต่ว่าอธิบายไม่ถูกว่าคือท่อนอะไร
อธิบายไม่ถูก
เคยพี่ต้นรายการเพื่อนกันวันเสาร์เคย
<laughs>
ครับ
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ หญิงลีครับอันนี้มันท่อนอะไรครับที่พูดเร็วๆครับ ไม่รู้สิพี่เขาเรียกว่าแรปหรือเปล่าพี่ต้นก็เลยพาเรียกว่าแรป
อืม
อืมก็คือ
นะคะซึ่งเป็น
อืม
แรปแหละ
แรปใช่ไหมคะ
แรป
แรปครับผมแล้วทำไมเราแรปแบบแรปเหมือนเราก็คิดอยู่อ่ะ
จ้ะ ก็
คิดอยู่
ถามก่อนว่าสนุก
เออ
คิดอยู่
ก็ใช่ไง
ไหม
สนุกฮะเพราะว่ามันมีท่อนดนตรีแบบ
<laughs> สนุกสิ
dance ด้วย
แดนด้วย
ค่ะ
มันก็เลยเป็นอารมณ์แบบกึ่ง dance
อืม
กึ่งลูกทุ่งผสมกัน mix ผสมกัน
อย่างที่บอกนะถ้าใครที่ได้ดูรายการเพื่อนกันวันเสาร์เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณถ้าคุณไม่ดูนี่พลาดแน่นอนเพราะว่าพี่หญิงลีเนี่ยจัดเต็มเลยผมแดนเซอร์6คนเต้นกันแบบโอ้โห
ยังดูย้อนหลังได้นะคะใน YouTube
ใช่ ถูกต้อง
เห็นบอ
ใช่
ตอนนี้
กว่า
ใช่ครับ
ลงแล้วครับผม
ยอดวิวดูเยอะอยู่แล้ว
ใช่แฟนทีวีแฟนทีวี
แฟนทีวีก็ลงแล้ว
คือผมชอบอัลบั้มชุดที่2มากๆเลยนะครับเพราะว่าดนตรีครบแนว
จ้ะ
อืม
มีทั้งลูกทุ่งลูกทุ่งหมอลำเป็นแบบฮิปฮอปดนตรีฮิปฮอปดนตรีแดนซ์ดนตรีกระโดดคือมีครบไปหมดเลยคือ
ค่ะ
อืม
เลือกซื้อชุดนี้มาเนี่ยผมพูดเลยว่า ฟังได้ตลอดจะโอกาสไหน
ถ้าจะซื้อนะครับผมอยากจะยังบอกนะครับผมว่าของแท้นะครับผมดีที่สุดนะฮะ
โอ้โหนี
ผมยังไม่ไปไหนเล่ยผมจะอยู่ตรงนี้ผมกลัวหายครับผมนี่ได้แล้วนะฮะต้องเก็บไว้อย่างดีเพราะว่าอย่างที่บอกครับ
นี่
photobook สวยงามนะครับแผ่นของแท้รับรองว่าดีที่สุดนั่นเองนะฮะ
ใช่ โหลดได้ด้วยนะฮะดอกจัน1237034
ถูกต้อง ใช่ครับผมตอนนี้ดีกว่าครับน้องโหนฮะเรามาถึงอีกหนึ่งผลงานเพลงครับผมเป็นเพลงเดียวเลยเพลงช้านั่นเองนะฮะแฟนใหม่ก็เอาแฟนเก่าก็รักครับผมพี่หญิงลีฮะเป็นยังไงบ้างครับผมเพลงนี้
นะครับ
เนื้อเพลงนี้นะคะก็ เป็นตัวแทนของสาวๆที่
แฟน
กำลังมีความรัก
อืม
แฟนเราก็มาจีบนะแล้วถือว่าเราเป็นแฟนใหม่ใช่ไหมคะแต่รู้สึกเสียใจว่าเอ๊ะทำไมคุณยังคบกับแฟนเก่า
ครับ
ก็เลยเหมือนเป็นการร้องเพลงประชดประชันเป็นตัวแทนของสาวๆที่ผู้ชายหลายใจทั้งจะเอาทั้งแฟนใหม่ก็จะเอาทั้งแฟนเก่าก็จะรักเอาสองคน
ครับ โอ้โหเอาสองเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือทุกฝ่าย
ทุกฝ่ายนะครับผม
โดยเฉพาะเราที่เป็นแฟนใหม่
เออนะอย่าให้
อ๋อคือนี่พูดถึงเป็น ผู้ชายพูดถึงผู้ชายว่าเฮ้ย
ผู้ ชายเขาจะเอาทั้งหมดเลยรวม
อ
ยังไงกันแน่
ืม
ทั้งผู้หญิงที่กำลังเป็นแฟนใหม่ด้วย
จริงๆครับเลือกทีละคนก็ได้แต่นี่เอาทั้งแฟนใหม่เอาทั้งแฟนเก่าเนี่ยนะ
อืม ครับ ครับผม
โอ้โหคือ
ครบทั้งสองคนไงไม่ได้ไง
ไม่ได้แล้วผมต้องฟังแล้วต้องฟังแล้วพี่กี้
ครับผมต้องฟังแล้วฮะ
นี่จะบอกว่าชุดนี้นะคะหญิงลีใส่มาวันนี้ ก็เป็นชุดใน มิวสิกวิดีโอเพลงนี้เลย
งั้นเดี๋ยวถ้าคนที่อยากจะดูมิวสิกวิดีโอเนี่ยผมอยากให้ดูแบบสดๆเลยครับเชิญพี่หญิงลีเลยครับผมเดี๋ยวร้องกันแบบสดๆเลยครับผม
อันนี้เหรอคะ อ้าวงั้นเดี๋ยวเราฟังเพลงก่อนแล้วหญิงลีจะร้องให้ฟังสดตามหลัง
ไม่เอาไม่เอา
เอาดิไม่
ฮะ
จะดูก่อน
เอาแล้ว
ฉันกลัวว่าฉันร้องเพราะเท่าในเพลงหรือเปล่า
จะดู อ๋อ
อ่ะงั้นหญิงลีร้องให้ฟังก็แล้วกันนะคะ
อ่าโอเค
แต่ว่าร้องขอเล่น music ด้วยนะเห็นไหม
เออเล่น music ด้วย
ตามสบายฮะ
เพราะว่าฉันคิดว่าชุดนี้ฉันสวยฉันชอบ
ชอบ
จะโชว์กี่ชั่วโมงยัน
เป็นชุดใน MV
3-4 ทุ่มก็ได้เลยฮะ
ชุดใน MV เลยอยากใส่ทุกวันเลย
อ่า อ๋ออยากใส่ชุดวันทุกวันเลยนะฮะ
เดี๋ยวผม โทรไปขอเวลาให้
ได้แล้วแต่
เอาหรือยังเอายัง
เอา
เอาเลยครับผม
ใครจะเป็นแฟนเก่าเป็นแฟนใหม่
พี่กี้เป็นแฟนใหม่เลย
ครับเป็นแฟนใหม่
เดี๋ยวผมเป็นแฟนเก่า
โอเคได้ครับผม
โอเคงั้นเราทั้งสอง
เอายืนเอายืนเอา
ทั้งสอน ยืนซะหน่อย
นั่งดีกว่า
นั่งดี
เอานั่ง
เอาพี่
กว่า
ดีกว่า
เตี้ย ไม่เธอยืนแล้วพี่เตี้ยไง
โอเคฮะ
พร้อมนะ
อันนี้
เปรียบเสมือนแฟนใหม่นั่งรอโอเค
แฟนใหม่นะ ผมแฟนเก่าอะ
แฟนใหม่เธอก็จะเอาแฟนเก่าก็จะรัก
แฟนสมมุติแฟนเก่าอยู่บ้าน
ได้ร้องหรือยังเพลง
แฟนเก่าอยู่บ้าน
ครับ
แฟนใหม่นี่รออยู่หน้าบ้านเลย
อยู่หน้าบ้านเลย
โอเค
อ่ะ
พร้อม
3 4ตึกตึกตึกดึงดึงตึก เพลงช้าเพลงช้า
ไอ้บ้าเพลงช้า
ให้มาดูมิวสิกวิดีโอเลยก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวค่อยมาร้องจริงๆ
ไปดูก่อนเลยครับ ครับ
เธอหลอกให้รอความจริงปัจจอสายตาจึงรู้ ที่เธอทั้งคู่ ยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง เธอเห็นฉันเป็นใครทำไมเก็บไว้แล้วให้ความหวัง หากจะคิดควบใจสองทางคงมีแต่พังกับพังเท่านั้น แฟนใหม่เธอก็จะเอาแฟนเก่าเธอก็จะรัก สองคนจึงต้องเจ็บหนัก หากต้องใช้ผู้ชายร่วมกันแฟนใหม่เธอก็จะเอา แฟนเก่ายังรักอย่างนั้น ถ้าคนนั้นเขายังสำคัญอย่าหลอกให้ฝันให้รออีกเลย
โอ้นะเอายังพร้อมยังไงอยากดูแบบสดๆแล้ว
รู้สึกว่าดราม่ามาก
ดราม่ามาก
น้ำท่วมจอเลยค่ะเพลงนี้
อืมพร้อมยังอ่ะ
เพราะว่าเขาใช้
สด
ฉาก ทำใช้น้ำทำฉาก
ๆใช้น้ำทำฉากด้วย
ใช้น้ำทำจากก็เปียกกันละคุณเอ๋ย
เออเปียกไหมครับพี่
เอาต้องรอดูมิวสิกนะคะเร็วๆนี้หญิงก็อยากดูเหมือนกัน
นะ แล้วสรุปแล้วพวกผมจะได้แบบสดๆไหมครับเล่น
ฮะ อะไร
สดสด
MV
สด
สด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 
เล่นเล่นเล่น MV แบบสด
ๆอ๋ออันนี้ต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ซื้อตั๋วไปแล้วรอบที่เมื่อกี้พวกเธอไม่ดู
ๆเออ
รอบนะรอบเมื่อกี้ก็หมดไปก็ต้องซื้อตั๋ว
อ๋อ
อ๋อซื้อตั๋วใหม่
ใหม่
ซื้อตั๋วใหม่
ซื้อตั๋วใหม่ เราอะจ่ายตังค์เลยนะเออ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่อยากดูจริงนะแต่ไม่เป็นไร
อยากดูจริงไม่เป็นไร
ถ้าสมมุติว่าพี่หญิงลีต้องซื้อตั๋วใหม่วันนี้ผมพา คนพิเศษมาคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
ค่ะ
มา อ่ะ
อะไร
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดี
อ่ะไปนั่ง
อะไรกันเนี่ย
เดี๋
เดี๋ยว
ยว มานี่ก่อนสวัสดีพี่หญิงลียัง
สวัสดีแล
สวัสดีค่ะ
้ว
อ้าวชื่ออะไรครับ
ชื่อบู
อายุเท่าไหร่ครับบู
19ค่ะ
19เป็นแฟนคลับพี่หญิงลีมานานหรือยัง พูดดังนิดนึง
นานแล้วจ้ะ
นานแล้ว อ๋อมีแฟนยัง
โสด
โสด
เอาอย่างนี้อัลบั้มชุดที่2พี่หญิงลีอยู่เย็นเป็นโสดร้องเพลงไหนได้บ้าง
ก็อยู่เย็นเป็นโสดอะ
ร้องเลยเต้นด้วย one two one two three four อะไรอะไร ดูสิอยู่ไม่ต้องนั่ง
อ่ะไม่
อ่า
อยู่เย็น
มาเต้นด้วยกัน
อ่ะเดี๋ยวพี่เต้นด้วย
อ่า
อ่ะ one เราเต้นด้วยกันหมดเลย
ให้พี่หญิงลีร้อง
อ่าอ่ามา
one
หนูร้องไง
two one two three four ไป
อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี
ตึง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 
happy จะตาย
ไปนั่งดีกว่าไปนั่งดีกว่า
แค่เนี้ย
ไปนั่งดีกว่า
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเนี่ยมัน
นั่นน่ะ
ยังไม่ทันน่ะ
รู้ว่าเขาอยู่อยากอยู่ใกล้
เออ อ๋อ ชอบใช่ไหมโหนชอบใช่ไหม
นี่ ฮะ คือผมชอบทุกเพลงของพี่หญิงลีเลย
อ๋อไม่ใช่ชอบเขาอ่ะ
พรุ่งนี้เจอกันที่สนามหลวงฮะ
<laughs> ทำอะไรครับ
พิธีผูกตูดกัน นะครับก็ทั้งหมดนะฮะมีทั้งหมด10เพลงนะครับ
ครับผม
9เพลงเร็ว
9เพลงเร็ว
1เพลงช้า
1 เพลงช้า
อยู่เย็นเป็นโสดแฟนนินจาเข้าใจตรงกันนะเมื่อไหร่จะทำกับฉันบ้างหยอกแล้ว bye bye อะไรฮะไม่ให้ดู
จ้ะ เอ้า
หยอกแล้ว bye bye
พี่อยากดู
รักนะจุ๊บจุ๊บนะฮะน้อยใจเพราะ I love you
จ้ะ
แฟนใหม่ก็เอาแฟนเก่าก็รักรวมถึงแจ๋วและรอสายคนโสดด้วย
ครับ
จ้ะ
นั่นเองนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดนะครับดอกจัน1237034นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะฮะต้องขอบอกเลยว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะ
ครับ
9เพลงเร็ว1 เพลงช้าครับผมและตอนนี้ครับเราจะไปเล่นเกมกันดีกว่าครับผมกับช่วงนี้ครับช่วง
หนึ่งเพลงช้า
For Fan ครับ
ขี้ฮกเบเบ ขี้ฮกตาลา
For Fan
ขี้ฮกตาลาลาขี้ฮกเบเบ ขี้ฮกตาลา
สวัสดีครับตอนนี้นะฮะอยู่ในช่วง For Fan ของเรานะครับผมเราจะมาเล่นเกมกันนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
กันค่ะ
คุณกันนะฮะเดี๋ยวให้ทักทายพี่หญิงลีทักทายเลยครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีค่ะน้องกัน
จำหนูได้เปล่า
ใช่น้องกันที่เราคุยกันใน Facebook ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะกันละลาค่ะ
เคยไปหน้าเวทีด้วย เคยไปหน้าเวทีด้วยนะ
อ๋อเคยเจอกันแล้วนะฮะ
เออใช่ใช่
ร้องเพลงไหนของพี่หญิงลีได้บ้างฮะ ในอัลบั้มชุดที่2เนี่ยครับผม
รักนะจุ๊บจุ๊บค่ะ
โอ้ยสักนิดหนึ่งฮะสักนิดหนึ่งครับผม
คะ
สักนิดนึงครับร้องสักนิดนึงครับผม
ร้องให้พี่ฟังหน่อยแล้วอยากฟังจังเลยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้ยังไม่ค่อย
อ้าว รู้ว่าไม่รักชอบตอบว่ารักขึ้นใจสูงจุ๊บจุ๊บ
ตื่นหรือยังฮะน้องกัน
เดี๋ยวเขากำลังร้อง น้องกันร้องใหม่เลยค่ะ น้องกันเฮ้เฮ้
ค่ะ
เฮ้นี่อะไรฮะ ให้จังหวะ
ร้องใหม่เลยค่ะน้องกันอยากฟังใหม่เดี๋ยวตบมือให้
ได้ค่ะ
เอา3 4
นะรู้ว่าไม่รักก็ตอบว่ารักขึ้นใจสูงจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
คิดถึงรู้ว่า ก็ตอบไปซึ้งที่สุดไปซึ้งจุ๊บ
ตอบคิดถึงจะจุบไปซึ้งจุ๊บจุ๊บนั่นไง
นี
เออ่มันนะเนี่ย
ได้แล้วน่ารักมาก
มันมาก <laughs> คุณกันฮะเดี๋ยวคำถามของเราครับง่ายๆเลยนะฮะอัลบั้มชุดที่2ของพี่หญิงลีนะฮะอยู่เย็นเป็นโสดนั่นเองนะฮะมีเพลงเร็วทั้งหมดกี่เพลงเพลงช้ากี่เพลงครับผม
เพลงเร็วกับเพลงช้าเป็นหนึ่งเพลงค่ะ
นี่เขาอยู่ในน้ำหรือเปล่าเนี่ย
พูดดังนิดนึงครับน้องการเพลงเร็วกี่เพลง
เพลงเก้าเพลงค่ะ
19 เพลงเลยเหรอ
เก้า
9เพลง
9 เพลงและเพลงช้ากี่เพลงครับ
หญิงก็ได้ฟังว่าเก้า
เพลงช้าหนึ่งเพลงค่ะ
ครับผม
เพลงช้า 1เพลง
เดี๋ยวฟังเฉลยจากพี่หญิงลีเลยครับพี่หญิงลีครับ
ถูกต้องค่ะเพลงช้าหนึ่งเพลงนะคะก็คือเพลงแฟนใหม่ก็เอาแฟนเก่าก็รัก
อ่า ครับผม
ส่วนเพลงเร็วเต้นกันมันๆ9เพลงนะคะน้องก
ค่ะ
เย
าร
รับ้ไปเลยนะครับของรางวัลเป็น power bank น่ารักน่ารักตรงนู้นเลยนะครับผมอยู่หลังน้องโหนนะครับผม
ว้าว ครับผม
อยู่นู่นนะฮะอยู่นู่นอันนี้นะฮะ
ตัวไหน
อยากได้โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นไหมน้องกัน
ยินดีด้วย
น่ารักมาก
ค่ะ
เดี๋ยวที่พี่หญิงลีเซ็นท้ายรายการแล้วส่งไปกับของรางวัลแล้วกันนะ
นะ
รับหน้าเวทีพี่หญิงก็ได้นะคะทุกหน้าคอนเสิร์ตเลย
นี่ เซ็นเนี่ย ครับผมเดี๋ยวประทานโทษนะฮะ
ครับผมอ่ะเอาปากกามาเซ็นหน่อยฮะ
ได้ค่ะ
ประทานโทษนะครับผม
เซ็นเลยครับพี่หญิงลีพี่กี้เอานำพา เป็นโปสเตอร์นะครับแผ่นเดียวในโลก
เดี๋ยวเราจะส่งไปทั้งไม้แบบนี้นะครับผม
ครับว่า
ไม่ใช่นะฮะ
เอาแผ่นก็ได้มาเอาแผ่นก็ได้มา
จริงๆเราตั้งใจจะมอบข้างหลังให้แต่ใหญ่เกินไป
ครับผม
เพราะว่ามอไซค์ไปรษณีย์ส่งไม่ถึง
เห็นไหมแป๊บนึงนะครับพี่หญิงโทษนะครับ
อ้าวเซ็นเลยครับพี่หญิงลีโอ้โห
เดี๋ยวเราให้เซ็นตรงนี้เลยสดๆกัน
นะครับคนที่ชอบนะฮะอัลบั้มชุดที่2นะครับอยู่เย็นเป็นโสดสามารถดาวน์โหลดได้แล้ว
ครับผม
ดอกจัน1237034นั่นเอง
ถ้าอยากได้ซีดีนะฮะวันที่31เนี่ยก็เป็นวางแผงจริงๆนะครับผมแต่ตอนนี้ต้องขอบอกว่าบางที่ก็เริ่มวางแผงแล้ว
ครับ ครับ
นะสามารถหาซื้อกันได้แล้วครับผมส่วน DVD นะฮะพี่หญิงลีวันที่27 สิงหาใช่ไหมครับผมยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ
ใช่
ครับ
ผม
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็น